สบายดีพ่อแม่พี่น้อง Welcome to สุรินทร์สุขแม่นบ่ ยินดีต้อนรับเจ้าของสู่สวนน้ำสุรินทร์สุขพี่น้องจ๋า เบิ่งดูนะ ไปเลยเด็กน้อยนะ จะแม่นมันไว เอ้า มีแต่ผู้ชายเล่นน้ำอยู่ โอ้ย กูบ่ได้เอากระเทยมาปล่อยเนาะ พี่น้อง สู มีแต่ผู้ชายขาวๆ เล่นน้ำอยู่
นี่นะผู้ชายคนหนึ่ง
สู กูบ่ได้เอากระเทยมาปล่อย คุณน่ะ ยั่วๆ
ไปเลาะอยู่พู้น
ไปหาสูทให้เขาก่อน ไป ไป ไป
เด็กน้อยก็ลงเล่นได้
ขาวดำ
สบายดีป่ะลุง
ป๊าด บ่อนน้องมินนี่สิมาเล่น สู กูอยากไปถ่ายคลิปบ่อนนั้น มันมีแต่ผู้ชายเล่นน้ำ
เดมินสไลเดอร์
แล้วลูกแบบก็จะ
คักอีหลี
นี่น้ำสีสันมากดีเลย
กางเกงกับเสื้อ
30,000 กีบ
ใส่แพตตี้ใส่ปะ
ไม่ใส่
โอ้
เนี่ยเสื้อมีอยู่ครับ นี่
แต่มันสีหนาว เอาไปไว้ไปใส่
นี่ นะ ซ้ำนี่
กางเกงขาสั้นนะ
เอาเร็ว
ๆ เอาเร็วๆ เดี๋ยวสิบ่ได้เล่นน้ำ
มันสิปิดก่อนแล้วนี่ นี่พอดีเนาะ
บ่ปิดจักโมงนี่นะ อ๋อ 5 โมงครึ่งปิดนี่ ลงนะแม่
ลง ลง พูด
ดำ
ลง ฮะ
พี่เอามาไหว้พี่ของนะ
พี่ พี่ มาพี่ ลงเลย
พี่เอาเกิบมาไหว้พี่ เกิบมาไหว้พี่
ไป ไป ลงเลย เดี๋ยวเกิบนี่ไหน ลงเลย ลง
มินนี่
ลงไป
ระวังพลาดเด้อ เอาเกิบไว้นี่แหละนี่ กดเกิบไว้นี่หนู พูดนะ บ่ได้สอค่ะ โอ้น ไปแหละ
ลง ลงไปเล่นกับเฮา
โอ้ โอ้ น้องแคน น้องแพตตี้มานี่ ลุยเต็มที่ พูน อีนาวนี่เพิ่นไปแปลงร่างมาใส่ ใส่ส่งกูบ่หะ ฮะ มึงใส่ส่งกูมาติเดียวนี่นะ ส่งกูบ่วะ
คุณลงเลย
หนาวมึงเลย
อ้าว
อ้าวพูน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 ฟังพูนพูนเพิ่นพลาดมึงดูพูนนางงาม
ก็เอากระเป๋ากูด้วย
<laughs> เพิ่นพลาด เพิ่นพลาดนางงาม <laughs> ไปเล่นน้ำเขานะไปใกล้ๆเขา
อ่างใหญ่
คุณแล้วเนาะมันจังคือผู้ใหญ่
ตอนนั้นเลิกสุดตอนนี้นะกลาง
สิมาให้กูเฝ้าของ
ลงไปเลย
แพตตี้เล่นน้ำป้านะแพตตี้ แพตตี้เล่นผู้เดียวเสยบ่ได้สอ โอ้ โอ้นี่เปิดเปิด
พูดน้องดำลงกับเบามีน้ำเลิกๆเลย ระวังลื่นเด้อ
นางมินนี่เพราะว่าลงผัดบ่ระวังเพราะว่ามันสิคือตะลุด <laughs> พอดีเพิ่นเล่น <laughs> สุขใดเล่าจะเท่าการที่มาดูผู้ชายอาบน้ำทุกคนโอ้ อวบๆทั้งนั้นสัว อ้าวดูหนัง ว่าสิเล่นน้ำมันกลายมาเป็น ผู้เฒ่าเฝ้าของนี่บ่สูโอ้ย เนาะ โหดโพ ถือใจแล้วนางมินนี่ ชวนลุงมาตั้งแต่เฮิงแล้วลุงพาไปแหน่พาไปแหน่ ลุงขี้น้อยพาไปแหน่ เว้าอยู่ซะบ่อยู่ว่าบ่เซา บอกอยู่ตลอด อือๆๆๆสะออนนมเจ้าเด้ มั่วเด้อซุมนี่ปูนไปละโห เอิ้นไอ้แคนมาพี่ ขากหลายผู้นางงามเพิ่น โอ้ อืม ค่าเข้าก็บ่แพงดอกพี่น้องคนละ30,000เด็กน้อยผู้ใหญ่30เบิด นั่นแหละลอยเล่นอยู่นั่นแหละลูก เออ ถูกใจ พู้น นางนี่แฮ่งกะคัก อืม พู้น อืม ก็เอาทางหน้าแล้วว่าลง ผู้ใดสิเอาทางหลังลง ไผนี่บักดำมาแต่ไสอีกเลย พู้น ค่อยลงหนู ค่อยลง เออ ค่อยๆลง โอ้ <laughs> แพตตี้กินน้ำบ่วะ <laughs> แพตตี้กินน้ำบ่ได้นะ โอ้ ไอ้แคนคือกล้ามุดว่าซั่น พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำพี่น้อง เล่นนะ สังเกตเด็กน้อย มาพี้ มาพี้ มาเล่นพี้
เขาเล่น
เฮ้ย เข้ามาเล่นพี้
ขนาดที่มันบ่อยากไล่ให้ตัวสูงนะ มันฝืดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มันฝืด มันลงหัวมัน
หัวหน้า หัวหน้าเด็กน้อย
รู้จักยืนเลย มันคือบ่มีน้ำตกแต่เฮ็ดไปได้คือมีน้ำตกนี่
โอ้ กูฮ้อนเลย สู้ผู้เล่นแล้วม่วนเนาะ โอ้ โอ้
ตัวสูง
แนมมาดู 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 บักดำสิตายนำเล่นน้ำ
มันคือบ่มีน้ำตกนี่ คนไปเล่นกับพระเจ้ามันจะมีน้ำตก
มีแฮงคักแหล้วเนาะ คนบ่หลาย คนบ่หลายพี่น้อง อาจสิหลายช่วงวันหยุดมั้ง เสาร์อาทิตย์บ่ แต่ว่าการที่เล่นน้ำอยู่นี่ก็ เจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ เพิ่นก็นั่งเบิ่งคือกันได๋ รักษาความปลอดภัยหั้นแหละ นั่งเบิ่ง เขาเจ้าก็นั่งเบิ่งคักแน่ บ่แม่นว่าสิปล่อยให้แต่ผู้ที่ บ่แม่นสิปล่อยให้แต่ลูกค้าเขามาเล่นเนาะ เขาเจ้าก็นั่งยามแต่ละจุดแต่ละจุด มีเบิดทั้งสองฝั่ง พอแฮงแล้วบัดนี้นี่สิ มันสิชวนมาตลอด พอแฮงบัดนี้ ม่วนบ่
แก้วมันสิจ้า
แพตตี้ ม่วนอยู่
แก้กีตาร์เลยร้อย
ฮะ โอ้
มันไหล มันไหล อย่ามาพี่
ถืกใจ
ยืนอยู่ที่สุด
อยู่แต่โคก อยู่แต่ป่า นางงามนี่แฮงกะคัก โอ้
มันคือผู้วะ
อีเอื้อย อีนกต่อ มึงดูนี่ ถืกใจ อีเอื้อย อีหนูเอื้อย มึงดูโน่น อีเอื้อย พี่ลอยมาพี่ ลอยมาพี่กับอ้าย เออ มีแต่คนลอยน้ำเก่ง ใช่ดอก โอ้ <laughs> คันให้พ่อให้แม่พามาเที่ยวนี่ คือสิยังเฮิงพี่น้องเอ้ย จักสิมีโอกาสได้มาหรือบ่ เขาก็โชคดีเติบเนาะ
ขนาดของนี่คู่
สมัยเฮาเป็นเด็กน้อยนะ โอ้ย บ่มีโอกาสดอก ว่าสิได้มาเล่นมาเที่ยวจั่งซี้นะ บ่มีทาง สวนน้ำของเฮาก็คือห้วยปลาแดก
ลูกลอยดูจ้ะ ลูกลอยดู ลอย ลอย เฮ็ดได้
คุณ <laughs> ช้าง ช้างลงน้ำ อีเหน่ามึงเอ้ย แค่เห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจแล้วพี่น้อง บ่ขออิหยังมากมาย ขอแค่คนรอบข้าง ญาติพี่น้อง เขามีความสุขเราก็โอเคแล้ว 30,000 กีบพี่น้องค่าเข้าสวนน้ำสุรินทร์สุข บ่ได้แพงเลย เล่นจนปอดขึ้นพู้นก็ได้ แคนแคน บ่ไปทางนั้นได เออ <laughs> เด็กบ้านป้าเจอกับสวนน้ำ ฮ้วยเจ้า โห อิหยังของมันวะสามโต แล่นเล่นตัวนั้นแล่นเล่นตัวนี้ แพตตี้มันเก่งเด้อแพตตี้ <coughs> สิตายแล้วนะ โอ้ สิตายมันหอบแล้ว แม่นหยังบัดนี้นางงามนี่ขึ้นมาหยังบัดนี้ เออ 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 โอ้ โอ้ อีเอื้อย อิหยังนางงามคือมาเล่นผู้เดียวบัดนี้ นี่เจ้า มันคือมาเล่นผู้เดียว ฮะ โอ้ย น้ำมันเลิก โอ้ย น้ำเพียงหน้าแข้งหนึ่ง ตะลุดลงให้ป้าลุงเบิ่งดูค่ะ เออ ตะลุดลงเบิ่ง คักอีหลี พี่เข้ามานั่งอยู่พี้ มานั่งตรงพี้ คักอยู่ ถืกใจแล้วบัดนี้ บ่ ถืกใจแล้วบ่ พี่มาลงพี่ ลงไปนำแพตตี้พู้นเลย ย่านหยังให้แม่ติงจับ มันเฮ็ดหยังกันวะซุมน่ะวะ หึ อืม สวนน่ะสร้าง สร้างลงน้ำ อ้าว คือบ่เห็นบักดำลงมาจักเทื่อ คือบ่เห็นบักดำวะ บักดำค้างใส่ <laughs> เบิด เบิดสวนน้ำมันม่วนกันอยู่สองคนพี่น้อง มันโพดมันโพ
มีเท่าไหร่
สองอ้ายน้องนี่ฮ้วยคักอยู่ดอกเจ้า
ไปกี่สาว
เล่เล่น
มันนำเลิกบ่
น้ำเลิกมอมันมีตะปู นะว่าเราจะขึ้นไปแหละมันทุ่งๆนะ
สาคร สาครพอแล้ว สัวพอแล้ว พอ มาพี่
จะมองเลยเฮ้ย
แพตตี้ลอยมาพี่ ลอยมาดู
เลยอีกชั่วโมงหนึ่ง
เลิกมาจ้างนี่นะ หมูถือใจ
ลงมาไหมร้อย วันนี้เขาละลอยน้ำเป็นตกลอยเป็น
ลงรถ ทำไมติ้งมาหับเอา
นี่ลอยนั่น ลอยแต่
เด้อถามเธอเอาเด้อ มันม่วนก็แต่สองคนมันนั่นได้
โอ้ยคือเมื่อแล้วเขาปิดแล้ว
เขินเขินพ่อ
ผมมีมาเอาแน่ เอาแน่
มา
ถ้าแต่เกิดเฮาก็ยังบ่ได้เล่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็
เขามีอะไรเยอะเขา
จักมันเป็นแนวใดดอก อันนี้พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำนะ มันใช่ไหม หืบ่ มันใช่อยู่เด็กน้อยนะ
เขาปิดแล้วไม่มีใครเล่นแล้วมีแต่เราเล่น
ม่วนแต่สู้สองคนนะ
เอาเล่นบ่พอ เนาะบ่ทันได้เลาะสับพุ่น
โอ้
เขาก็เล่นนาทีเดียว
เนี่ยไปสิกะเนี่ย
เจ้านี่มันไม่ได้ปิดได้ ก็เจ้ายังไม่ทันได้ปิด
โอ้ย มึงเบิ่งสภาพมึงแน่ โอ้ย นางหีเขียว ขากบ่บาดนี้ขากยุ พอใจแล้ว บ่ น้อย อีน้อยมึงพอใจแล้ว
ยัง
ฮะ
ลงไปย่างเบิ่งพุ่น มีหยัง
มาไปถ่ายคลิปก่อน
มากับซ้ำบ่ได้มาเลยนะ
ซื้อเลยไหมข่อยสิใช่
โอเคพี่น้อง จากลากันเพียงสำนีก่อนพี่น้องจ๊ะ
บ๊ายบายนะ
พี่ปลาลุง
สบายดีพี่น้อง
อ๋อ
พี่ปลาลุง
ขากบ่แพตตี้
มาเล่นค่ำโพด
พ่อบ่อยากเมื่อ
ขากบ่
บ่ยังมาเท่ากับอยู่
มาถ่ายเครื่องบอก
ก็เจ้ายังไม่ได้ปิดโพสลิงบ่บ่สิ
คักอันนี้เนาะดัง
โพสลิง